สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาทำเกสรดอกบัวกันนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะในการทำคลิปนี้เราจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ1สีค่ะ แล้วก็กรรไกรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ความยาว 30 นิ้วจำนวน4เส้นค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เราจะจับทั้งหมด4เส้นพับครึ่งค่ะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ แล้วก็เราก็จะมาตัดปลายทั้ง4ด้านค่ะ เป็นปลายแหลมนะคะ มา1เส้นค่ะ เส้นที่1นะคะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ เราก็จะเอามาคล้องกับเส้นที่1แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่3ค่ะ เราก็จะนำมาแล้วสอดขึ้นครับ อย่างนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่4 เส้นที่4เราก็จะจับมาแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ของเส้นที่1นำออกมาแล้วเราก็จะกางออกแบบนี้ โดยเอาเส้นที่3มาสอดเข้านะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยม ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำจาก4เส้นให้เป็น8เส้นค่ะ โดยการเริ่มจากทำเส้นทะแยงมุม หยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ ทะแยงมุมค่ะ เส้นที่1ต่อไปนะคะ เส้นที่2ค่ะ ทะแยงไปค่ะ ต่อไปเส้นที่3ทะแยงลงค่ะ ต่อไปเส้นที่4ค่ะ จับขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะสอดเข้าช่องเส้นที่1ตัวนี้ แล้วเราก็กดได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะหยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ แล้วก็จับไว้อย่างนี้นะคะ เส้นที่2ค่ะ เส้นที่3ค่ะ เราจะเอาเส้นตามย้อนเข็มนาฬิกานะคะ ต่อไปเส้นที่4ค่ะ ตอนนี้ที่มือเราจะมีทั้งหมด4เส้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะหยิบเส้นที่1พาดลง ตรงนี้นะคะ ระหว่างเส้นที่1นี้เส้นนี้นะคะ แล้วก็เราก็หยิบเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ ไว้เหมือนเดิม ต่อไปค่ะ เราก็จะหยิบเส้นแรกพาดลงค่ะ แล้วหยิบเส้นถัดไปขึ้นมาค่ะ เส้นแรกค่ะ ตอนนี้เราก็4เส้นเหมือนเดิมนะคะ หยิบเส้นแรกค่ะ พาดลงเหมือนเดิมค่ะ พาดลงระหว่างเส้นถัดไปค่ะ แล้วก็หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เส้นแรกค่ะ พาดลงค่ะ แล้วหยิบเส้นถัดไปขึ้นมา นี่นะคะ ตอนนี้ที่มือเราก็จะมีทั้งหมด4เส้นนะคะ4เส้น เส้นที่1พาดลงเหมือนเดิมค่ะ พอเส้นถัดไปเราก็จะหมดแล้วถูกต้องไหมคะ มันก็จะเหลือที่มืออยู่3เส้น เราก็จะหยิบเส้นที่1เข้ามา สอดเข้ารูที่1ค่ะ แล้วก็ออกรูที่1ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปล่อย เอาเส้นที่2ค่ะ เข้าช่องที่1ออกช่องที่2ช่องนี้นะคะ พับเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นสุดท้ายเราก็เข้าช่องที่1เหมือนเดิมค่ะ ออกช่องที่3นะคะ1 2 3ตัวนี้ค่ะ หลังจากที่เราสอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำให้ลูกกลม โดยการค่อยๆดึงแต่ละเส้นค่ะ เพื่อให้ลูกเขากลมนะคะ ลองดูเส้นดีๆนะคะ บางเส้นอาจจะพลิก แล้วก็จะหมุนนิดนึงเพื่อให้เส้นตรงให้มันตรงนะคะ ถ้าตรงแล้วมันก็จะกลมให้ค่ะ เราจะดึงไปเรื่อยๆจนกว่าจะกลมแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะกลับหลังค่ะพลิกกลับหลังค่ะ นะคะ ตอนนี้เราก็จะมี4เส้นนะคะมีทั้งหมด8เส้น เราหยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ แล้วเราก็จะนับตามเข็มนาฬิกานะคะ นับไป3ช่องค่ะ1 2 3 แล้วพาดลงค่ะ ต่อไปนะคะ หยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ นับอ่ะ1 2 3 เราก็จะนับอย่างนี้ไปจนกว่าจะครบลูกนะคะ หยิบขึ้นมาค่ะ แล้วก็นับ1 2 3 มันก็จะเป็นช่องถัดไปเรื่อยๆเลย1 2 3 เมื่อเราทำครบแล้วนะคะ ก็จะเหลือ3เส้นที่ยังไม่ได้ทำนะคะ เราก็จะหยิบเส้นขึ้นมาค่ะ เราก็จะมีช่องตรงนี้1ช่องเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เราจะสอดเข้าค่ะ สอดเข้าไปเลย เส้นที่1เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2ตัวนี้ค่ะ เราจะสอดเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าช่องที่1มาออกช่องที่2ช่องนี้นะคะ ตัวนี้เลย ช่องที่1ช่องที่2ดอกนี้นะคะ ค่ะ ช่องต่อไปค่ะ เหลือเส้นสุดท้ายคือเส้นนี้นะคะ เราก็เข้าช่องที่1เหมือนเดิมค่ะ ช่องที่1 2 3 เราจะมาออกช่องที่3นะคะ เราก็สอดเข้าช่องที่1โผล่ช่องที่3ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ มันก็จะออกเข้าช่องทุกรูเลย อย่างนี้นะคะ ค่ะ ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะ เมื่อกระชับแล้วเราก็กลับด้านค่ะ กลับด้านขึ้นมานะคะ เรารอบนี้ค่ะ เราก็จะสอดเข้าตามช่องตามทางของมันเลยค่ะ แต่ละเส้น เริ่มเลยค่ะ สอดเข้าตามทางค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ แค่พอดีพอดี ทำไปจนกว่าจะหมดครบทุกลูกทั้งลูกค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้รูปส้มแล้วค่ะ เมื่อได้รูปส้มแล้วนะคะ เราก็กลับหลังค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะจับขึ้นมา1เส้นค่ะ แล้วเราทำสามเหลี่ยมค่ะ ตัวนี้นะคะ พับลงให้ทะแยงมุมกับตัวนี้ให้ขนานกันเลยค่ะ เพราะว่าการสอดครั้งต่อไปเราจะได้สอดง่ายๆนะคะ แล้วก็กดเลยค่ะ กดได้เลย พอเสร็จแล้ว พอกดแล้วใช่ไหมคะ เราจับเส้นขึ้นมาค่ะ กลับหลังค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วสอดเข้ารูข้างๆได้เลยค่ะ สอดเข้าลงมาได้เลย สามารถกดได้เลยนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เราก็จะจับทำสามเหลี่ยมให้ช่องพอดีกับตัวเส้นริบบิ้นเลยนะคะ ตัวช่องตัวนี้ แล้วก็กดได้เลยค่ะ แล้วก็จับเส้นขึ้นมา กลับหลัง แล้วก็สอดเข้าค่ะ สอดเข้ารูข้างๆของต่อไปได้เลยนะคะทำอย่างนี้จนกว่าจะครบลูกค่ะ ทำสามเหลี่ยม ให้มันขนานนะคะจับเส้นขึ้นมากับหลังหัน แล้วก็สอดค่ะ นี่นะคะพับไปเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เห็นไหมคะเส้นตัวนี้จะขนานกันนะคะ แล้วก็กดได้เลยค่ะ แล้วก็จับเส้นขึ้นมากับหลังพลิกกลับแล้วก็สอดค่ะ เส้นต่อไป พับ อย่างนี้นะคะ แล้วกด กลับหลังหันค่ะเส้น แล้วก็สอดค่ะ ต่อไปค่ะ พับให้เป็นสามเหลี่ยม กลับหลังหันค่ะ แล้วสอดค่ะ จับเส้นขึ้นมาทำเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็กลับหลังหัน แล้วก็สอดค่ะ อย่างนี้เหมือนกันนะคะสามเหลี่ยมแต่รอบนี้คือเราจะมองไม่เห็นถูกต้องไหมคะเราก็จะเปิดตัวนี้ค่ะกลีบแรกเนี่ยค่ะเปิดหน่อยนิดนึงเราก็จะเห็นช่องที่เราจะต้องสอดก็คือช่องนี้นะคะ นี่กลับหลังหันเหมือนเดิมค่ะแล้วก็สอดค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะสอดเข้าตามช่องเหมือนเดิมตามทางเลย นะคะ ทำสอดเข้าทุกอันเลยนะคะ เราดึงแค่พอกระชับนะคะกลับด้านค่ะเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้คราวนี้ค่ะเราก็จะมาตัดตัวส่วนที่เหลือออกได้เลยค่ะ ค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเกสรดอกบัวของเรา เรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำกลีบชั้นที่2กันนะคะขอบคุณค่ะ